ดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปเดียวกับขบวน สามสิบเจ็ดบวกสี่สิบห้า ที่สถานีสุราษฎร์ธานีนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่สะพานจุลจอมเกล้าครับ เดี๋ยวจะมาถ่ายขบวน หนึ่งหกเก้า รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ไปทางสถานียะลานะครับ มาถ่ายกันที่สะพานจุลจอมเกล้าเนี่ยเป็นตัว ดับเบิลยู นะครับ เป็นสะพานจุลจอมเกล้าเป็นสะพานที่ทำข้ามแม่น้ำตาปีนะครับ ของจังหวัดสุราษฎร์ธานี นี่ครับ แต่ที่นี่ไม่ได้ใช้ไม้หมอนเป็นที่รับน้ำหนักครับ น่าจะใช้เป็นเหล็กนะครับอันนี้มาแล้วครับขบวนหนึ่งหกเก้ากรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานียะลาวันนี้ใช้เป็นอาตอม สี่สองสองสี่ครับ